สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแนนสาวมอญเนาะก็ตอนนี้ก็มาเดินตลาดนัดนะคะที่มหาชัยเป็นเป็นที่ที่คุ้นเคยมากๆนะคะก็เลยพามาเดินตลาดดูว่าที่นี่มีของขายอะไรบ้างนะคะแล้วของมอญของพม่าที่เขาขายกันที่นี่ เยอะไหมแล้วก็คนพม่าเขาเดินกันเยอะไหมนะคะวันนี้เรามาพามาชมกันค่ะไปค่ะก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้มานานมากเลย <laughs> ปีหนึ่ง ที่นี่เขาโอ้โห สนใจเขาจะมีเสื้อผ้ามาขายแบบนี้ผ้าแล้วก็มาเย็บเป็นผ้าถุง นี่กับข้าวร้านที่หนูเคยมาซื้อไม่มาอันนั้นนั้นอ่ะคือแบบร้านที่หนูชอบกินเลยแหละนี่กับข้าว ผัดกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเราลองซื้อของเขาสักอย่างหนึ่งนะเราจะได้แบบแนะนำไปด้วย เอาอะไรดีอ่ะ เอามะเขือแล้วกัน ตีป้าช่างอาสายมาลาเวลามา อ๋อ ร้านที่หนูซื้อประจำมันจะอยู่ฝั่งนี้แต่บ่ายสามถึงจะมาแต่ร้านนี้เขาขายทั้งวัน นี่ มีนี่เครื่องใน ต้มเครื่องใน ถ้าถ้าคนพม่าคือเขาจะกินแต่ของที่แบบว่าใส่น้ำมันเยอะๆเผ็ดๆหน่อยเนี่ยมีแต่เผ็ดๆแดงๆหมดเลยเห็นไหม มันเป็นของชอบหนูหมดแหละอันนี้อันนี้จะเป็นทอดมัน ทอดมัน แล้วก็เครื่องในเครื่องในหมู นี่ไงไข่เห็นไหม บ้านหนูก็จะกินประมาณนี้แหละถ้ากลับบ้านก็จะทำกับข้าวแบบนี้กินเดี๋ยวหนูจะทำให้พี่นัทกินมั่ง ฝรั่งละมา น่าแส ยี่สิบบาทได้ตั้งเยอะน่ะ ซื้อไว้กิน มีผัดกระเจี๊ยบด้วยที่จะให้พี่สาวทำให้เนี่ยผัดกระเจี๊ยบแล้วก็มีแกงไก่ ก็จะประมาณนี้อาหารพม่าก็มีประมาณนี้นี่ไงน้ำพริกเมื่อก่อนหนูชอบซื้อกิน กระปุกละห้าบาทสิบบาทแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ อร่อยมาก แต่เราตามมากินเองก็อร่อยแต่ไม่มีเวลา ไปเราไปข้างในกัน เดินข้างในด้วยไหม ก็พอนะ แต่ข้างในนี่จะเป็นร้านพม่าเยอะเลยเป็นร้านขายของ
ตลาดอยู่ในตลาด
นี่ไงตลาดที่เราจะเดิน นี่ขนม กวนบางมากโมไม่เจอมา โมเจ้า กินไหมลองกินดูนะเอาสองอันค่ะ
มันคืออะไร
มันคือขนม กวนปังมากใช่ไหมกวนปังมากภาษามอญเขาจะเรียกแบบนี้ที่จริงมันเป็นภาษาพม่าแหละแต่ก็คนมอญเขาขายกันปังมาก อันนี้ก็ขนมกล้วย ชิ้นละสิบบาทไปซื้อมาสองชิ้นเดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ นี่คนมอญเขาก็ขายกัน <laughs> พี่เขาชมพี่เขาชม
ลองชิมลองชิมตรงนี้
ลองชิมดูเลยใช่ไหม <laughs> เนี่ยฮะอ๋อเขาบอกว่าพี่พี่เขาก็คนมอญเหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะไม่ได้กินนานเพราะว่าไม่ได้มาที่นี่เลย อืม ชิมดูไหมอร่อย
รสชาติเป็นไง
รสชาติ เขาก็ทำด้วยแป้งข้าวนี่แหละ มันจะหวานนิดๆแล้วก็เขาใส่มะพร้าวแล้วก็งาด้วยมันก็เลยหอมๆหวานๆอร่อยมาก แต่ก็ต้องกินน้ำหน่อย <laughs> ฝืดไปไปข้างใน
อ่ะแล้วพี่กินบ้างดิถือกล้อง
ไอติมก็คนมอญเหมือนกันพี่เขาบอก เห็นไหม
อ๋อมัน
อ้าว
เหมือนกับขนมถังแตก
ขนมถังแตกเหรอ
อืม
เหมือนกันเหรอเป็นไง รสชาติดีไหม
มันขนม มันขนมถังแตก ก็ที่ขายตามงานวัด รสชาติเหมือนแล้วก็โรยงาแล้วก็น้ำตาล
อ๋อเหรอ เหมือนกันใช่ไหม
ไม่แพงนะถือว่าไม่แพง
ไม่แพงชิ้นละสิบบาทเอง อ่ะ ถือเดี๋ยวเราจะเดินเข้าข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยเดินออกมาเข้าซอยฝั่งนู้นก็ได้ไป มือมันเนาะคือไม่มีกระดาษทิชชู่
ไปทางไหนอ่ะ อืม
เวลาที่โรงงานเขามีจับของขวัญเขาก็จะมาซื้อตามร้านแบบนี้แหละ ซื้อตุ๊กตาอะไรเงี้ยของใช้ ผลไม้ที่นี่ถูกนะเห็นไหมขนาด มะขามโลละแค่แปดสิบบาทเอง
เรียกมะปราง
เออมะขามมะปรางเขาเขียนไปว่าเปรี้ยวหวาน มะขามว่ะ ไป นี่เป็นร้านประจำแล้วเจ้าของร้านเขาจะรู้จักกับหนู สวัสดีค่ะไง จำกันได้ เมื่อก่อนหนูก็จะซื้อของร้านพี่เขาประจำอยู่จะไปซื้อของใช้รองเท้า นี่จะเป็น ข้างในเขาจะมีขายอันนี้ด้วยขนมจีนพม่าจะดูกันว่าจะมีขายไหม เดินฝั่งนี้ก่อน นี่เห็นไหมมีแต่ขนมพม่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ก่อนชี้ก่อนเขาจะว่าไหม นี่เห็นไหม มีแต่ขนมพม่าเนี่ยเห็นไหมแล้วก็นี่ มี มันขนมที่หนูชอบกินแหละ พุทรา มีหลายแบบเลย บ้านหนูก็ดื่มแบบนี้แหละ บัดดี้ ธนาคารหนูว่าหนูจะซื้ออยู่เดี๋ยวค่อยซื้อข้างในก่อนว่า คนเนี้ยเมื่อก่อนโอ้ตัวละน้อยเนี่ย
อ่า เหรอ
เกเรไม่เรียน
คนบ้านเธอเหรอ
ไม่ใช่คนไทยนี่แหละ ซื้อขนมบ้าน
อ่า
ซื้อผลไม้ร้านเขาประจำ เนี่ยเขาจะมีปลาแห้ง
อืม อันนี้เขาไปทำอะไรอ่ะ
ไหน หยวกกล้วยไงเขาเอาไปทำขนมจีน นี่
อืม
เวลาทำขนมจีนพม่าเขาจะใส่หยวกกล้วยแต่ตอนนี้ร้านเขาน่าจะไม่มีหรือเปล่า นี่นี่ หมูจิ้มอ่ะที่พี่เคยกินจำได้ไหม
อืม
เนี่ยเนี่ยอยู่ร้านเนี่ย
อ๋อนี่ไงร้านขนมจีนนี่ไง
หมูจิ้มนั่นไงที่พี่เคยกินอ่ะเนี่ยเสียบไม้น่ะ
อืม
จะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็มียำพม่าด้วยกินไหม นั่งกินไหม
คนเยอะ ไม่มีโต๊ะนั่ง
ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ เพราะว่าอร่อยไงคนก็เลยแน่น
คนเยอะมาก
ใช่ มี มีขนมจีนแล้วก็มียำแล้วก็มีหมูเสียบไม้นั่นแหละ เสียดายนะเรานั่งกินไม่ได้เพราะเก้าอี้มันไม่มี แล้วก็นี่ไง เห็นไหม ไทยก็มี นี่ นี่อะไร
หันหน้ามาหน่อย
ยังไม่ได้ถ่ายเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ถ่ายแล้ว หันมา ก้มหน้า เอียงหัวทางโน้นหน่อย อืมไป
ทำไมมันต้องแบบ เข้าซอยฝั่งนี้ก่อนนะหรือเราค่อยทะลุไปฝั่งนู้น
อ่า มันจะเลอะไหมกางเกงมันลากพื้นแล้ว มันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวค่อยซักเดี๋ยวค่อยซัก
มันจะหลุดแล้ว
จริงเหรอ
ไม่หลุดหรอก
ทำไงอ่ะ จะหลุดไหมนะ หลุดไหม
ไม่หลุดหรอก
เดี๋ยวไม่หลุดเข้าไป ที่จริงของพม่าขายที่นี่ก็เยอะนะ นี่นี่ก็มีแต่ นี่ ร้านที่หนูเคยมาซื้อเสื้อผ้า ซื้อกลับบ้าน ที่นี่มันเยอะสุดแล้วถ้ามหาชัยนะจะมีผ้าถุงแล้วก็เสื้อผ้าชุดพม่าถูกด้วยถูกที่สุดแล้ว เอาไหมลองดูไหม ฝากถือหน่อย ที่จริงก็มันมีผ้าถุงมอญด้วยแล้วก็มีของพม่าด้วยแหละนี่ไงแบบที่พี่ใส่อ่ะแต่ว่าคนละลายกัน อันนี้เป็น ลงหมดที่ที่หนูหาคือประมาณนี้ ของผู้หญิงนี่ของผู้ชาย จะแถบหลัง
တော့နဲ့ရှစ်ဆယ် သုံးရာ့ငါးဆယ် ထားပြီးလို့ရတယ်
ต้องอย่างนั้นเส
ဟုတ်ကဲ့
มาเหรอ
ဒါတော့ရ
อันนี้สามร้อยอันนี้สามร้อยห้าสิบบาท ก็ของผู้ชายมันก็ยังแพงกว่า นี่มีหลายสีด้วยมีสีม่วงด้วยแล้วก็มีสีสีขาว แต่ส่วนมาก มีสีแดงด้วยมีสีเหลืองอ๋อ สีเหลืองก็มี มีหลากหลายสีมาก ผ้าถุง เสื้อก็แล้วแต่เราจะใส่หรือว่าปกติคือเสื้อเขาต้องตัดเอาเสื้อผู้หญิงแต่ หนูตัดไม่ทันก็เลยหาเสื้อสีขาวมาใส่แต่เสื้อผู้หญิงเขาต้องตัดเอาอยู่แล้ว เป็นของหนูเข้าไปซื้อธนาคารข้างในก่อน มันดูเสื้อซื้อไอ้นี่สัก ซื้อผ้าถุงสักผืนไหม ค่ะ อ่าชูปีแนน มา นี่อยู่ตรงนี้ ขึ้นไปเอาก่อน วางข้างๆกัน นี่ จะมีอันนี้เป็นกลิ่นดอก ดอกอะไรนะที่อยู่ตามวัดอะ หอมๆอะ
เอาสาระเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเนี่ยเราคิดก่อน คิดไม่ออก คิดไม่ออกก็จำไม่ได้อะ <laughs> แล้วก็นี่ดอกมะลิ แล้วก็มีรากไม้ มะนาว เขาจะมีหลายหลายแบบแต่หนูอยากได้อันนี้มันหอมกว่ามันจะหอมกลิ่นมะนาว อันนี้ก็ปุก เขาจะมีแต่ของของใช้พม่าทั้งนั้นเลยเห็นไหม เขารับมาจากฝั่งโน้นแล้วก็มาขายที่นี่ร้านนี้คือร้านที่หนูเข้าบ่อยที่สุดแล้วแต่ไม่ได้มานานไงเขาอาจจะจำหนูไม่ได้ เราเข้ามาเราซื้อแค่กระปุกเดียว
တဘူးတောင်းစ
มันเจอมา
ပေါင်းစ
ปอนเซอร์
ငါဘူးဟုတ်ကဲ့ငါဘူးငါဘူး
สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทเท่ากับที่พม่าเท่าไหร่นะ ประมาณพันกว่าจาน เกือบสองพันจาน ก็ถือว่าไม่แพง เท่ากันเท่ากัน โอ้ เรามาซื้อเครื่องแกงอันนี้ดีกว่าเครื่องแกงพม่าเพื่อที่จะทำกับข้าวที่บ้าน ที่จริงร้านนี้ก็มีแต่เราหาซื้อข้างนอกเอาดีกว่าเนาะ อย่างแรกที่ต้องซื้อคือขมิ้น พริกป่นพม่านี่ เนี่ยพริกป่นพม่าแล้วก็ขมิ้น ขมิ้นก็ประมาณเนี้ย เอาขมิ้นไปถุงนึงนะ แล้วก็ คิดก่อนว่าจะซื้ออะไรอีก ซื้อนี่ไปยามดีกว่ากินเป็นไหม
มันคืออะไรอะ
ถั่ว
ยำแบบไหน
ยามกินไงกินเล่นอ่ะ
เอาสิ
ยุสนะ เอาไปสักสองห่อแล้วกัน ไปยำกินดูสามห่อ นี่ แล้วก็ เครื่องแกงพม่าก็มีประมาณนี้แล้วหอมแดงที่บ้านก็มีอยู่แล้วเนาะ หอมแดงมัสลา ต้องถามเขา มัสลาที่เดิม เอาเท่าเตยไม่ชื่อนะแม่ โอ้เอาเป็นห่ออย่างนี้เลย ห่อละยี่สิบ แล้วก็เราอยู่ไหม แล้วก็ แค่ไอ้หลับเลยนะ เท่าไหร่ เช่าเซนนะเจ๊ หกสิบสองบาทได้อะไรมั่ง นี่ มัสลา อันนี้คือใส่แกงแล้วมันจะหอมไง
เป็นเครื่องเทศเหรอ
เครื่องแกงเป็นเครื่องเทศที่แบบคนใต้เขาน่าจะใส่นะหนูว่า กินประมาณนี้แหละแต่อาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้แล้วก็หนูซื้อถั่วมาสามห่อเอาไปยามกิน แล้วก็ได้ขมิ้นห่อหนึ่งแล้วก็ พริก ถุงหนึ่ง คือเราต้องซื้อปลาแห้งด้วยแหละเดี๋ยวจะไปทำปลาแห้งกินกันแล้วก็ซื้อมะเขือยาว เอาไว้ไปกินที่บ้าน เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้พี่กิน เนาะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวอะไรมั่ง นี่แหละปลาแห้ง เราจะซื้อแบบนี้หรือว่าเราจะหาซื้อเอง
ปลาแห้งจะซื้อแบบไหนแบบนี้เหรอ
เป็นตัวก็ได้แต่เราต้องสับเอง ถ้าซื้อแบบนี้เขาก็สับไว้แล้ว
เป็นตัวดีกว่า
เป็นตัวดีกว่านะ มันก็ซื้อร้านข้างในตลาดดีกว่า ไปเดินไปข้างหน้า นี่ไงใบพลูเขาจะกินหมากกันแต่ตอนนี้ไม่มีหมากขายเลย
ข้างในเป็นตลาดเหรอ
เป็นตลาดเสื้อผ้าเอาจริงนะถ้าคนที่มาเปิดตลาดที่นี่บอกเลยว่าว่าขายดีแน่ๆเพราะว่า คนพม่าเขาชอบซื้อของอยู่แล้วใช่ไหม เสื้อผ้าอะไรเงี้ยถ้ามีแบบ โรงงานเขาปิดเขาก็ไปเที่ยวกันไง ได้ไหม โรงงานเขาปิดเขาก็ไปเที่ยวกันเขาก็เลยเดินมาซื้อเสื้อผ้ากันของใช้กัน ที่นี่เลย เนี่ยเห็นไหมทุกร้านคือเขาจะขายเขาจะขายของที่เป็นของพม่าหมดเลยเพราะว่ามันจะขายดีมาก
ไปซื้อปลาร้านไหน
เข้าไปในตลาดเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะวนเข้าข้างใน มีแต่เสื้อผ้าพม่า เราไม่เข้าแล้วตลาดข้างในนะครับทางนี้ดีกว่า นี่เห็นไหม นี่เวลาเข้าวัดอะเขาต้องเอานี่มาใส่ไม่งั้นก็แบบดูไม่มีแบบดูแบบไม่ค่อยแบบมีมารยาทอะไรเงี้ย ประมาณนั้น เวลาหนูกลับบ้านหนูก็จะซื้อแบบนี้เลยเป็นห่อใหญ่ๆเพราะมันหา เด็กมันเยอะใช่ไหมเขาเลยไปแจกที่บ้านเอา นี่ไงรากธนาคาร นี่
ซื้อไปสิ ต้องมีที่ฝนไหม
เราไม่มีที่คนเราไม่มีอ่ะ
ที่ฝนเป็นแบบไหน
เขามีขายอ่ะแบบกลมๆแล้วก็เขาทำแบบเนี่ยไง เขามีขาย
อ๋อแพงไหม
นี่นี่ แพงไหมมาตะครู่ประหลับ ชิเสได้ยอ อันนี้แปดสิบอันนี้ห้าสิบ
ซื้อไปสิ
ซื้อเหรอเอาไปทาที่บ้านเนาะ
อืม
เอาอันเล็กดีกว่าเนาะพอแล้วมั้ง อันเล็กพอมั้ง
ไม่ไม่เอาหรอกมั้ง ซื้อเป็นสำเร็จไปแล้วไง
เหรอ นี่ไงสำเร็จเราซื้อมาแล้วไง
อืม
อืม มันธนาคาร เนี่ยคือเขาจะมาเปิดร้านที่นี่ด้วยเลยเห็นไหมใหญ่มากเพราะว่าขายดีมากๆบอกเลยอะ
อืม
ใครๆก็วนมาแล้วก็มาซื้อที่นี่แต่ผ้าถุงจะเป็นของพม่านะที่นี่ ของมอญไม่ค่อยมี เป็นสีๆเลยนะสวย ร้านใหญ่มากตอนที่หนูอยู่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ มันใหญ่ แมงวันเยอะ ดูร้านข้างหน้าดีกว่า นี่ไงที่แม่ปลูกไว้ที่บ้านอะ แต่ต้นมันยังเล็กอยู่เนี่ยที่แม่ปลูกไว้อะ ที่บ้านต้นเล็กมาก ให้ซื้อร้านนี้ดีกว่า นี่โลร้อยเก้าสิบนี่โลสองร้อยสามสิบ
เอานิดเดียวเนี่ยเอาเนี่ยเอานิดเดียวปลาอะไร
เอาแบบไหน ไม่รู้เหมือนกัน เอาแค่นี้พอ ดูดิ
อันนี้เล็กๆก็มีมั้ง
พอแล้วเนี่ยเนี่ยได้อยู่ เท่าไหร่นะคะ ห้าสิบแปดบาท ไป โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เดินตลาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซื้อของมาครบแล้ว นี่ ได้ของมาเยอะมากนะคะ ทั้งของกินตอนนี้แล้วก็ไปทำกินที่บ้านด้วย จะทำอาหารมอญให้พี่พี่นัทลองชิมดูนะคะ ก็ ฝากคลิปนะคะ เราก็จบแค่นี้ก่อนเนาะ เดินมานานมากแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ใครๆที่ติดตามช่องของสาวมอญนะคะ ฝากกด subscribe <laughs> กดอะไรวะ
กด subscribe
กด subscribe นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอตัวกันค่ะ สวัสดีค่ะ